โรงเรียนวัดหนองพันท้าว พรประชาวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง ภูมิใจนำเสนอการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชุดพัชรนาคากาญจนสักการ ตำนานเพชรพญานาค ผู้สร้างสรรค์ผลงาน นางจุฑาทิพย์อินตะ ครูชำนาญการ สาขาวิชาเอกนาฏศิลป์ แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน ตำนานเพชรพญานาค หรือลูกแก้วพญานาคที่ถือกำเนิดจากบารมี แห่งพระกัสสปะพระพุทธเจ้า ในขณะที่ฝนโบกขรพรรษตกลงมาสู่พื้น มีลักษณะคล้ายเพชร และมีรูปร่างแตกต่างกันไป โดยท่านพญานาคราชสุนันโท ผู้ครองเมืองนครบาดาล ได้อัญเชิญเพชรพญานาคไปเก็บรักษาไว้ยังเมืองบาดาล ผู้สร้างสรรค์ผลงานจึงได้ถ่ายทอดตำนานเพชรพญานาค แร่รัตนชาติที่มีคุณค่าเป็นที่นิยมบูชาของชาวจังหวัดกาญจนบุรี สันนิษฐานว่าสถานที่แห่งนี้ในจังหวัดกาญจนบุรีได้ประดิษฐานเพชรพญานาคไว้ และเป็นเส้นทางเชื่อมต่อไปสู่ปากทางเข้าเมืองนครบาดาล กรอบแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานการแสดง ผู้สร้างสรรค์ใช้องค์ประกอบที่สำคัญของนาฏยประดิษฐ์มาเป็นหลักในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยได้นำแนวคิดจากท่านศาสตราจารย์กิตติคุณ ดอกเตอร์สุรพลวิรุณรักษ์ คือทฤษฎีแห่งการเคลื่อนไหวร่างกายของมนุษย์และสัตว์ที่สัมพันธ์กัน โดยใช้การเคลื่อนไหวท่าทางด้วยพลังเพียงเล็กน้อย และลักษณะการเคลื่อนไหวด้วยความแรงในการใช้พลังกระทันหัน จึงเกิดความหลากหลายทางความรู้สึกในการแสดง และเป็นที่น่าสนใจแก่ผู้ชม โดยการแสดงแบ่งออกเป็นสี่ช่วง ซึ่งผ่านกระบวนการกลุ่ม มีการออกแบบและนำเสนอผลงานทางนาฏศิลป์ในรูปแบบการแสดงพื้นเมืองเชิงสร้างสรรค์ตามความเชื่อและศรัทธา โดยสอดแทรกคติธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับชม เครื่องแต่งกายประกอบการแสดง การออกแบบเครื่องแต่งกาย มีการดัดแปลงเครื่องแต่งกาย และเครื่องประดับบางชิ้นนำมาประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน โดยคำนึงถึงท่วงท่าลีลา การร่ายรำ และความคล่องตัวในการแสดง แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของนาฏศิลป์ไทยไว้เช่นเดิม ดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงได้รับการอนุเคราะห์จากนาฏยรังสรรค์ สืบสารงานศิลป์ บทขับเสภากลบทนิราวสาร จากนวนิยายมนต์นาคราชของท่านอาจารย์สุริยันจันทราทิต จากแรงบันดาลใจและความศรัทธาผนวกกับจินตนาการเชิงสร้างสรรค์แห่งดินแดนสุวรรณกาล จึงเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์ผลงานของการแสดง ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดพัชรนาคากาญจนสการได้ณบัดนี้